ลุคนี้จึ้งมาก ลิซ่าปรากฏตัวในงานแฟชั่นวีคหลุยส์วิตตองทำคนตะลึงทั้งโซเชียล เผยความสำคัญที่นั่งข้างคนดัง ด้านญาญ่าอาการออกยืนคู่ลิซ่าแบบแนบชิด ไอดอลสาวเอ่ยปากชมทำนางเอกถึงกับไปไม่เป็นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ กระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวสำหรับการปรากฏตัวของไอดอลสาวซุปตาระดับโลก อย่างลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศว่าจะเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคในนามของหลุยส์วิตตองเพียงแค่ 40 นาที ก่อนที่เธอนั้นจะไปเฉิดฉายจนทำเอาคนตะลึงไปทั่วโลก เรียกได้ว่าแฟนๆเซอร์ไพรส์กันสุดๆ และนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อมีแฟนๆที่ไปรอต้อนรับสาวลิซ่าเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคก็ฮือฮาเสียงกรี๊ดสนั่นไปทั่วพื้นที่กับลุคสุดจึ้งของเธอที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวเพราะแพงหรูชั้นสูงมากๆด้วยชุดคลุมด้านนอกที่แต่งลายแบบเก๋ไก๋บวกกับกางเกงขาสั้นสีดำและถุงน่องที่กระชากความเซ็กซี่ในตัวของเธอออกมาได้เป็นอย่างดีลุคนี้ให้ผ่านแบบล้านเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้เธอยังมาพร้อมกระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่นพิเศษอย่างพิกครั้งที่ออกแบบมาเป็นรูปทรงกล้องสุดหรูน่าจับแต่ราคานั้นแพงมากๆราวๆ 300,000 กว่าบาทแต่บอกเลยว่าใครที่อยากได้ไปถือแบบเลิศๆตามลิซ่านั้นตอนนี้พลาดกันไปหลายคนเพราะเพียงไม่กี่นาทีที่เธอปรากฏตัวกระเป๋ารุ่นนี้ก็ได้ข่าวว่าโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยซื้อตามกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว มาดูทางด้านชุดที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้ว่าแพงหรูสมฐานะซุปตาระดับโลกอย่างเธอกันบ้างกับชุดคลุมสปริง 2018 คอลเลกชันซึ่งทางแบรนด์หลุยส์วิตตองยังเคยนำไปจัดแสดงที่อังกฤษมาแล้วด้วยแน่นอนว่าของดีแบบนี้ตกมาอยู่ในมือของลิซ่าอีกหนึ่งชิ้นบอกเลยว่าชุดนี้เข้ากับเธอได้เป็นอย่างดีทีเดียวและที่สำคัญราคาก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันโดยชุดนี้ราคาอยู่ที่ 670,000 บาทระดับลิซ่ามาเบาๆไม่ได้แล้วจริงๆนอกจากนี้เธอก็ยัง mix and match แบบเลิศๆด้วยการนำสร้อยแบรนด์หรูที่เธอเป็น brand ambassador อยู่อย่างบูการีมาใส่ในงานนี้ด้วยซึ่งสร้อยเส้นนี้ก็สวยเข้ากับชุดของเธอได้เป็นอย่างดีราคาก็แรงมากแรงสุดแบบหูฉี่ในราคากว่า 5,490,000 บาทรวมๆแล้วลุคนี้ของเธอที่ออกมาโชว์ให้ผู้ชมได้ชมกันเพียงไม่กี่นาทีนั้นมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 6 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ช่วง after party ในช่วงค่ำเธอก็ยังมาด้วยลุคที่สวยสะดุดตาเช่นเดียวกันกับเดรสสุดแซ่บของหลุยส์วิตตองสีสันสดใสแต่เผ็ดสะท้านทรวงกับการแหวกอวดเลี้ยวขาลึกเข้ากับเธอมากๆอีกหนึ่งชุดเป็นชุดที่แฟนๆยกนิ้วเยี่ยมให้เลยทีเดียวนอกจากนี้ลิซ่าก็ยังได้ออกมาปล่อยภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวกับลุคสุดจึ้งของเธอในค่ำคืนที่ผ่านมาที่แบบว่าทำเอาแฟนๆนั้นใจสั่นกันหนักโดยภาพเซตนี้เธอถอดชุดคลุมออกเหลือไว้เพียงเสื้อครอปสุดน่ารักพร้อมกระเป๋าใบโปรดที่ส่งให้เธอนั้นดูเซ็กซี่โตเป็นสาวแบบเรามาหมีอย่างต้องยอม จากการปรากฏตัวของลิซ่าแบล็คพิงค์ในฐานะบุคคลสำคัญของแบรนด์หลุยส์วิตตองในงานแฟชั่นวีคค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตำแหน่งการนั่งชมแฟชั่นโชว์ในงานนั้นมีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะแท้จริงแล้วมันเป็นการบ่งบอกถึงระดับความยิ่งใหญ่และความสัมพันธ์กับแบรนด์ ซึ่งการจัดที่นั่งของหลุยส์วิตตองให้กับลิซ่าในครั้งนี้ จะแสดงถึงบทบาทของลิซ่ากับแฟชั่นเฮาส์หลังใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการเป็น brand ambassador แต่จากที่นั่งในวันนี้เชื่อว่าแบรนด์น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เกี่ยวกับลิซ่าออกมาอย่างแน่นอน โดยที่นั่งของลิซ่าแน่นอนว่าเป็นที่นั่ง front row หรือแถวหน้าสุดของขอบรันเวย์รวมไปถึงคนรอบข้างของเธอที่น่าสนใจ ซึ่งครั้งนี้ลิซ่านั่งประกบข้างกับโซฟีเทอร์เนอร์สุดยอดนักแสดงแห่งยุคผู้ดำรงตำแหน่ง brand ambassador ของหลุยส์วิตตองมานานหลายปี รวมไปถึงอานาเดออามัส ซึ่งถือได้ว่าทั้งสองคนนั้นเป็นบุคคลระดับแถวหน้าของแบรนด์โดยแท้จริง ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าลิซ่าถูกให้ความสำคัญและแสงสปอตไลท์ในระดับเดียวกันกับทั้งสองคน เรียกได้ว่างานนี้ต้องมีข่าวดีปังๆอย่างแน่นอน และนอกจากนี้ภายในงานก็มีคนดังไปร่วมงานอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวชาวไทยอย่างญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันที่เธอก็ไปในฐานะ House Ambassador ของแบรนด์หลุยส์วิตตองเช่นเดียวกัน งานนี้ทำให้เราได้เห็นโมเมนต์สุดประทับใจของทั้งสองคนที่ถ่ายรูปคู่กันอย่างแนบชิด ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าสาวยาญ่านั้นเก็บอาการแทบไม่อยู่ ทั้งนี้ก็ยังได้มีการพูดคุยกันด้วย จากภายในคลิปจะเห็นได้ว่าสาวลิซ่านั้นได้เอ่ยปากชมสาวยาญ่าว่าวันนี้สวยมาก เล่นเอาสาวยาญ่านั้นถึงกับไปไม่ถูก เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะสองคนนี้นั้นมักจะถูกบอกว่าคล้ายกันราวกับแฝดบ่อยๆ แต่ในที่สุดวันนี้ก็ได้เจอกันสักที เป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างมากจริงๆ
ญาติ take picture กันนิดนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค